โอเคครับ เป็นไงฮะ มีเดียมแทงค์มาช่วยแล้ว ได้เรื่องไหม ต้องได้ดิ อืม ยากจังเว้ย ยังแย่นะฮะ เดี๋ยว เฮ้อ เรือ เรือฝรั่งเศสมาฮะ หกลำ มีเครื่องบินของเรากับเครื่องบินของเยอรมันนะฮะ เครื่องบินของเรา สิบเก้า ลำ เยอรมัน สี่สิบห้า ลำ เรือ Battleship ของญี่ปุ่น หนึ่งลำนะฮะ บี ซี อีกสองลำนะฮะ เรือดำน้ำของเรา สามสิบเจ็ด กับ แปด ลำนะ ของเขาก็มีเรือฝรั่งเศสมี สาม ลำ อ่ะ เราชนะอยู่แล้ว อืม เรียบร้อยนะฮะ ชนะนะฮะ โอเคครับ มีคนส่งของมาให้นะฮะ ดีครับ ส่งพวกอุปกรณ์การรบเนี่ย เราผลิตได้ช้านะฮะ ดีนะครับ มีคนส่งมาให้เรื่อยๆนะ ไม่งั้นไทยผลิตช้านะฮะ อ่ะ เรือดำน้ำอีก สิบเอ็ด ลำนะฮะ ให้ไปเข้าพวกกับ นี่ตรงนี้นะฮะ โอเค เพิ่มนะครับ จากสิบ จากเท่าไหร่ จาก สี่สิบหก ลำมา เพิ่มเป็น ห้าสิบหก ลำนะฮะ ต้องคุ้มกันอ่าวไทยให้ได้ครับ ตรงนี้กี่หน่วยวะเนี่ย สองหน่วยนี้ต้องรวมกันนะฮะ โอเค อีกทีครับ สิงคโปร์ โอเค มีคนส่งของมาให้อีกครับ ดีครับ ส่งมาครับ ส่งมาครับ นี่ทุ่มเต็มที่นะเนี่ย ข้างล่างเนี่ย เออ ได้ไหม ได้ดิ บอมแม่งเข้าไป บุกเข้าไป โอ้โห ยากจังวะสิงคโปร์ ได้ดิ โอ้โห ทิ้งหมดหน้าตักแล้วนะตรงเนี้ย นี่ถ้ามีนิวเคลียร์นี่กูยิงเลยนะเนี่ย แม่งเข้ายากจัด เฮ้ย อเมริกาเอาแล้วครับ
No.
โอเค เป็นญี่ปุ่น declare war กับอเมริกานะฮะ ตอนนี้ก็เลยเกิดสงคราม เดี๋ยวทีนี้ญี่ปุ่นจะแย่นะฮะ เพราะว่า โอเคครับ กลายเป็นสัมพันธมิตรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการยุยงให้ฟาสซิสต์ที่เราไปบูตเข้ามาเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในอเมริกาเนี่ยนะฮะ ทำการปฏิวัติครับ
Okay.
ที่ไหนดี เอาที่ที่มีทรัพยากรเยอะๆนะฮะ ปฏิวัติเป็นฟาสซิสต์นะครับ เอ่อ ที่นี่ฮะ steel ตรงนี้เยอะมากของใคร คือตรงไหนเอ่ย มินิโซตา นะฮะ สองร้อยแปด นะฮะ เอาที่รัฐมินิโซตานะฮะ มินิโซตา โอเค หรือจะที่นี่ดีวะ ตรงนี้น้ำมันเยอะ ไหนวะ สามร้อยห้าสิบ เนี่ยเยอะนะ เท็กซัสเนี่ย โอ้โห น้ำมันเพียบ นะฮะ น้ำมันห้าร้อยกว่าเลยนะ สุดยอด อลูมิเนียม เก้าสิบหก มึงโคตรโกงอะอเมริกา ถ้ามันเสียน้ำมันตรงนี้ไปห้าร้อยกว่า ตรงนั้นจะเหลืออีกร้อยหนึ่ง ตรงนี้เหลืออีกสี่สิบ ยี่สิบ สิบ สามร้อยกว่า นะ เอาอะไรดีวะ ขอคิดคำนวณแป๊บนึงนะฮะ โอเค ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะให้เขาปฏิวัติที่เท็กซัสนะครับผม ฮะ เพราะว่า เนี่ยเขามีน้ำมันเยอะ ห้าร้อย กว่าเลยนะ ส่วนใหญ่ของประเทศอยู่ตรงนี้นะฮะ ที่เท็กซัสนะฮะ แล้วตรงอื่นเนี่ย เนี่ยผมมองว่าตอนแรกถ้าจะเอามินิโซตาตรงนี้นะฮะ อเมริกาจะเสีย เอ่อ steel สองร้อยแปด นะครับ แต่ว่ามันเยอะก็จริงแต่ตรงอื่นก็ยังมีเนี่ย แปดสิบ กว่า ร้อย กว่านะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่สะดุ้งสะเทือนเท่าไหร่เนี่ย ร้อยกว่านะฮะ โอ้ มัน มันเวอร์มากอเมริกานะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดีกว่าฮะ ส่วนใหญ่มากจริงๆนะฮะ เท็กซัสนะฮะ send ไป ปฏิวัติเลยครับ ผมรอลุ้นอยู่ มา ปฏิวัติอเมริกา สำเร็จอยู่แล้วนะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ นะฮะ ได้โปรด United States call ฟิลิปปินส์ โอเค ฟิลิปปินส์กลายเป็นศัตรูเรียบร้อยนะ อย่านั่งเรือมาบุกนะเว้ย กองทัพเรือฟิลิปปินส์มันต้องโหดอะ แต่ว่าเชื่อญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นจะช่วยได้นะ เดี๋ยวผมจะต้องจัดการไอ้สิงคโปร์ให้ได้นะ เราไม่มีผลงานเลยเนี่ย สิงคโปร์ยังยึดไม่ได้เลย เหนียวจริงๆนะ เอาใหม่ดีกว่า ผมสั่งใหม่ ผมลบคำสั่งเดิมให้หมดนะฮะ อีนี่มึงเป็นใครวะ มึงเก่งจังวะเฮ้ย พอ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  ผมสั่งใหม่ดีกว่า อยู่ใต้คำสั่งคนนี้คนเดียวเลย นะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดกอง แม่ง ต้องได้อะ บ้าเลือดแล้วฮะ ลุยครับ ไม่รู้จะทำไงกับไอ้ตรงนี้แล้วนะ ถ้าแอบเอาทหารไปเตาะหลังบ้านมันได้ไหม แบบขึ้นเรือไปเนี่ย บริติชมาเลเซีย โอ้ย ได้แล้วโว้ย บริติชมาเลเซีย capture นะฮะ เรายึดได้แล้ว แล้วก็ได้ปล้นของเข้ามาได้ด้วยนะฮะ โอเคเลยตรงนี้ มาลายานะ ไม่ใช่มาเลเซีย โอเค แล้วก็เกาะนี้เป็นของเราแล้ว เหลือแต่ตรงนี้นิดนึงนะฮะ เอา ยังไง เอาบุก บุกไปไอ้เกาะเนี้ย โอเค นะฮะ ไป เรียบร้อยป่ะ เรียบร้อยเด้ เรียบร้อยนะฮะ บริติชมาลายา นะฮะ ก็เป็นของเราเรียบร้อย ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้นะ แต่ว่าผมยังไม่ไปฝั่งนี้นะ ผมเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าทรัพยากรตอนนี้ก็เป็นของเรานะฮะ เจ๋งมากนะฮะ โอ้ย เจ๋งว่าเจ๋ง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 นะฮะ ได้เพียบนะฮะ โอเค สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ ไทย ตอนนี้เราไม่เสียดินแดนนะฮะ เกือบๆเหมือนกันแถวๆนี้นะฮะ แต่ก็ได้อยู่นะฮะ แล้วก็ญี่ปุ่นก็มาช่วยเรานะครับผม ต้องอ่าวไทยญี่ปุ่นก็มาช่วยนะฮะ แล้วก็ทางนี้เราก็เพิ่งจะได้สิงคโปร์นะฮะ บุกไปเยือนสิงคโปร์เลย กัวลาลัมเปอร์สิงคโปร์นะฮะ ตรงแถวมาเลนี่นะฮะ ชนะสักทีนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เราก็ตอนนี้เราก็ทำการบูต เออ ไม่ใช่ทำการบูต ทำการแบบยุยงการปฏิวัติที่อเมริกานะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นก็ได้ประกาศสงครามอเมริกาแล้วไปถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์เรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องระวังกองทัพเรืออเมริกาจะบุกเข้ามานะครับ ทีนี้อันตรายนะฮะ โอเคกว่าจะได้หัวเหนียวเหลือเกินนะเมื่อกี้ นี่ครับ เยอรมันนะฮะ ตีวงกับทางโซเวียตได้ขนาดนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ที่ ที่อิตาลีที่เสียกรุงโรมไปก็ยึดกรุงโรมคืนได้แล้วนะฮะเหลือแต่ตรงนี้นะฮะที่ยังยึดไม่ได้นะฮะอิตาลีนะครับกับอังกฤษตรงนี้รบกันอยู่แล้วก็เป็น นี่ครับ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เบลเยียม เนเธอร์แลนด์นะฮะแม่งลุกขึ้นมาสู้กับเยอรมันใหม่นะฮะจากตรงนี้นะฮะ ก็ ก็ต้องหวังว่าเยอรมันจะชนะนะแต่ตัวเลขแดงนี่อันตรายอยู่นะฮะ โอเค มันมัวแต่ไปเน้นทางโซเวียตอะน่าจะมาเน้นทางนี้แล้วจริงๆน่าจะข้ามเกาะไปหาอังกฤษตรงนี้นะไม่เป็นไรนะผมได้ตรงนี้แล้วแล้วเดี๋ยว ผมจะต้องระวังแถบนี้กลัวไอ้นี่มาโจมตีด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะบุกขึ้นทางนี้นะฮะ บิติลาดนะฮะถอรากถอนโคนนะจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูทรัพยากร โหน่าลงทุนไหมเนี่ย ก็ไม่เยอะนะฮะแต่มันน้อยอ่ะแต่ก็โอเคแหละ นะแต่ตรงนี้ดีมากเลยอะนะเดี๋ยวเราซ่อมโรงงานซ่อมอะไรให้เสร็จก่อนเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ ฝั่งนี้มียางเจ็ดสิบ จะไปดีไหม โอ้นี่ อินโดนีเซียนะเป็นของเนเธอร์แลนด์ไปนะฮะตรงนี้ ผมจะทำยังไงดีผมจะ เกาะนี้มันก็น่าอยู่นะ ยางสองร้อยอลูมิเนียมห้าสิบนะ โอ้แถวนี้มันปลูกยางกันเยอะจริงๆ โอ้ออสเตรเลียก็ทรัพยากรน้อยเนี่ยสมัยนั้น เป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะออสเตรเลียมันน่าจะทรัพยากรเยอะกว่านี้ปะ โอ้โหนี่เกาะอะไรวะเนี่ย เกาะแห่งโครเมียมนะครับ น่ามายึดมากนะฮะ ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เดี๋ยวเราไป ทางโน้นก่อนแล้วกันครับช่วยญี่ปุ่นนะครับผมโอเค ร่างกงเรายึดได้แล้วนี่หว่า ไปช่วยดันทางนี้ฮะ มันดามันดาเลนะฮะ จะยึดมันดาเลให้ได้นะฮะ โอเคครับ ไปครับ อืม นี่นะฮะหลังจากเรายึดพม่าได้ส่วนหนึ่งนะฮะแถบนี้นะแถบชายฝั่งเนี้ยเราได้ เอ่ออู่ต่อเรือมาเพิ่มด้วยนะครับดีครับดี นะฮะจะได้มีปั๊มกองเรือเพิ่มนะฮะเพราะว่ากองเรือเรายังไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องมีเครื่องบินคอยช่วยตลอดนะครับผม โอเค ตัวเลขแดงหมดเลยอะ เราเปลี่ยนคำสั่งใหม่ตอนนี้ก็ต้องโยกย้ายกันนิดนึงนะฮะหวังว่าคงจะได้เรื่องนะฮะ โอ้ย ร่างกุ้งนี่ น่าจะโดนคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมจะพยายามนะ กองทัพข้างล่างนี่ผมต้องผมต้องเอามาขึ้นมาช่วยแล้วแหละ สามสิบห้ากอง ช่วยหน่อย นะฮะเอาร่างกุ้งไว้ให้ได้นะตรงนี้ แล้วก็ ดัน โอเค ไปฮะ ค่อนข้างแข็งนะฮะอันนี้ โอเคเริ่มบุกได้แล้ว นะฮะหลังจากที่แต่ก็ยังมีตัวแดงเยอะนะครับ อเมริกาก็ยังไม่ปฏิวัติอีกเหรอเนี่ย สาบูตไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย มันมีทั้งทหารไทยทั้งทหารญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมันก็เลยแบบกิน เลยต้องแบบ กลัวเรื่อง supply นิดนึงนะฮะ แต่ตรงนี้ไหว ตรงนี้แย่นิดนึงนะ supply ไม่ควรไปเพิ่มเติมแล้วนะ เดี๋ยวที่จะทำได้ก็คือ ยกไปตุ๋ยมันนะฮะ ตรงไหนดี สี่สิบ เอาตรงนี้แล้วกันครับไปยกไปยกไปยูนชุยยกไปตุ๋ยข้างหลังบ้านเขาตรงนี้นะฮะ รอทหารครับ กองไหนไปดี พวกนี้ไปก็น่าจะน้อยเกินไปนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ต้อง เหมือนเราแหวกเข้ามานะฮะแล้วเขาก็ กันตรงนี้ไว้ได้นะฮะ ตรงนี้เราก็คืบมาได้นะ ดีขึ้นนะฮะตรงนี้ เอาตรงนี้ให้จบเลยดีไหม อย่าพึ่งเลยนะฮะ เพราะถ้าเอาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องรบกับไอ้นี่ต่อนะฮะ เอ้ยอเมริกา ปฏิวัติสิประท้วงกันเร็ว ออกมาประท้วงกันหน่อยเร็วโอ้โหทำไมเขา ทำไมเขาดันฟาสซิสต์กลับมาที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ผมจำได้ว่าเมื่อกี้ห้าสิบไปแล้วนะ จะบ้าตาย อ่ะลองเสี่ยงดูครับแปดกองนะ ลองเสี่ยงดูครับ ขึ้นเรือ ขึ้นที่ย่างกุ้งนะฮะ แล้วก็ไปโผล่ที่ ที่ไหนดี ที่นี่แล้วกัน ไม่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  อันนี้ออก เออโผล่ตรงนี้นะครับ ไป ใช้เวลาแค่ไหนเอ่ย ยี่สิบแปด วันนะ เวลาเตรียม ฮิตเลอร์ว่าไง โทรมา รบกับโซเวียต ขอไม่รับสายครับ <laughs> ขอดูใหม่ฮะ เป็นยังไง สี่สิบสอง โอเคครับ เหมือนเราสู้กับเขาอยู่เลยนะทหารฝ่ายอาสาตายตอนนี้นะฮะ ปีหนึ่งเก้าสี่สองนะฮะ ตายไปหกล้านห้าคนนะฮะ ฝ่ายสองล้านห้าแสนคน ฝ่ายสัมพันธมิตรตายไปสี่จุดเก้าล้านคนนะครับผม จะไหวกันไหมวะ เยอรมัน โอเค โอ้ เยี่ยม เยอรมันขึ้นฝั่งอังกฤษแล้วนะฮะ โอ้โห โคตรดีใจ สเปนก็ด้วยนะ ลอนดอนโดนยึดไปยังวะเนี่ย ไม่ได้อ่านเลย โอ้โห เยี่ยมครับ ลอนดอนก็โดนยึดไปแล้วนะฮะ โอ้ ผมคงมือไวไม่ได้ไปอ่านนะ ตอนนี้เมืองหลวงอังกฤษคือลิเวอร์พูลนะฮะ โอ้ เยี่ยมครับ เยี่ยม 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 เอาให้อยู่นะครับ เอาให้อยู่ นะฮะ อย่างนี้ดีครับ อย่างนี้ดี ไทยแลนด์ของเราก็เริ่มตั้งหลักได้นะฮะ โห ใหญ่มากครับเยอรมันตอนนี้ แล้วก็ไปบุกอังกฤษ ซึ่งดีมากครับ เอ่อ มีสเปนกับเยอรมันนะฮะที่ช่วยกันบุกอังกฤษนะฮะ อืม รู้สึกว่าจะแพ้ฝรั่งเศส อุ้ย รู้สึกว่าจะแพ้ฝรั่งเศสที่ทวีปแอฟริกานะ พวกเรา อิตาลีนะ อืม เดี๋ยวทวีปนี้เดี๋ยวมีทรัพยากรอะไรไหม ขอดูหน่อย มีพวกยูเรเนียมอะไรไหม <laughs> ได้ยิงนิวเคลียร์เล่นนะฮะ โอ้โห มีแต่ยางว่ะ ถ้าเป็นสมัยนี้ผมจำ ผมรู้ว่า เอ่อ แถวแอฟริกาเนี่ยมียูเรเนียมพอสมควรนะฮะ สมัยปัจจุบันเนี่ย มีโครเมียมนะฮะ อืม แหม ถ้ายึดทรัพยากรอเมริกาได้นี่ฉลุยเลยนะ แต่ว่ามันยากนะฮะ บราซิล บราซิลไม่เลือกฝ่ายนะฮะ เป็นกลางนะฮะ ไม่ค่อยมีทรัพยากรเท่าไหร่ มันไปอยู่อเมริกาหมด เงียบครับ การที่กองทัพใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยมันทำให้กิน supply นะฮะมันจะลำบากตรงนี้แหละฮะเราต้องแบบประมาณประเมินกองทัพของเราก่อนนะว่าใช้ supply แค่ไหนนะฮะ เอาไว้อย่างน้อยนะ ไม่ได้ไอ้นี่ก็ยัง เขาเรียกอะไรไม่ได้ ไม่ได้ทรัพยากรก็ยังได้เขตในการสร้างอาวุธสร้างอะไรเพิ่มนะครับ เกณฑ์ทหารเพิ่มได้ด้วยนะเราจะต้องเอาทหารด้วยนะครับ โอเค แต่ไม่เอาตรงนู้นเอาตรงนี้แล้วกัน ไหวไหมวะยี่สิบ เราไม่รู้เลยตรงนั้นมีกองทหารเท่าไหร่นะ ลงจากแบงคอกไปฮะ แล้วก็ไปขึ้นที่ ที่นี่แล้วกัน ลองดูนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องยกพลขึ้นบกซะด้วยดิอ่ะลองดูครับ สี่สิบห้าวันเตรียมงาน โอเค ตอนนี้นะฮะเราก็ มี ทหารนะครับที่อยู่ตรงนี้นะฮะที่จะไป ขึ้นบกตรงนี้ขึ้นฝั่งตรงนี้นะฮะเพื่อที่เราจะได้บุกไปอย่างราบรื่นต่อไปนะฮะแล้วก็ มี ทหารอีก หน่วยหนึ่งคือหน่วย หน่วยไหนว่ามีอันนี้อันหนึ่งแล้วก็มีอัน อันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ ที่จะลองไปขึ้นฝั่งตรงฟิลิปปินส์ดูนะครับผม นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะต้องไปได้คือเราต้องคุมน่านน้ำให้ได้ก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยของทหารที่เราจะส่งลงเรือไปนะครับผม ก็ตรงนี้เราคุมอ่าวไทยพอไหวแล้วแหละแล้วก็ผมจะ โอเคส่ง เรือดำน้ำยี่สิบสี่ลำนะครับตรงนี้นะฮะตั้งผู้การก่อน ครับผมยี่สิบสี่ลำเนี่ย ผมจะให้เขาไปค้นหาและทำลายนะ ตรงนี้ และตรงนี้ โอเคทีนี้จะขึ้นฝั่งได้แล้ว นะฮะ จัดไปครับ มาแล้วฮะยี่สิบสี่ลำ หวังว่าคงราบรื่นดีนะผมไม่แน่ใจว่ามีศัตรูตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงนี้เคลียร์แล้วครับ เขตนี้เคลียร์ฮะ เขตนี้ก็เคลียร์ นะฮะหรือเปล่า เคลียร์ครับโอเคทีนี้ ไปครับไปยัง ไหนวะอยู่ไหนวะ อ่าอยู่นี่แหละฮะ จะขึ้นไปสมทบกับกองทัพญี่ปุ่นตรงนี้นะฮะ ขึ้นไป จึ๊บเรียบร้อยแปดกองนะฮะ เข้าไปเลยครับ โอเค สนามบินอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ปะ เรียบร้อยนะ โอเคครับก็เป็นแผ่นดินตรงนี้ก็เราก็ยึดให้ญี่ปุ่นนะครับผมไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ใช้สนามบินเขาได้นะครับ และก็ เดี๋ยวอาจจะต้องมาแบ่งสรรปันส่วนกันอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่อะไร เกิดเขตปะทะโอเคเราชนะโอเคแล้วไปนะฮะ โอเคทีนี้ผมจะไปฟิลิปปินส์นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ต้องยึดไว้ให้ได้นะ โอ้ก็กลัวอเมริกายิ่งมาใกล้ทางแถบนี้ผมยิ่งกลัวอเมริกาเพราะว่า ในสงครามในประวัติศาสตร์เนี่ยอเมริกาในแปซิฟิกนี่แม่งโหดมากนะครับ เรือกองทัพเรือของมันอะ โอเคก็ กองไหนกองนี้เหรอ ที่บุกไปที่ส่งไปนี้ นะฮะสิบสาม division สิบสามกองนะครับ นำร่องไปก่อนนะแล้วก็จะมีอีก เดี๋ยวนำร่องไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะฮะเพื่อไปเช็คสภาพของฟิลิปปินส์นะฮะ เอ่อ ก็ต้องพึ่งกองเรืออีกเช่นเคยนะฮะ กองเรือยี่สิบสี่ลำอยู่ไหนอยู่นี่ ที่อ่าวเบงกอลนะฮะ ยุติภารกิจนะฮะมาทำที่อื่น ทีนี้เราจะไปทางนี้ได้ ต้องเคลียร์ ที่นี่ โอเค ไปเลยฮะ โอเคทีนี้เราก็เรือดำน้ำมาคุมอยู่แล้วนะครับตรงนี้ นะฮะยี่สิบสี่ลำนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็มีกองเรือกองเรือญี่ปุ่นผสมมาด้วยนะฮะมาช่วยกันดูนะฮะตรงนี้ พอ เห็นว่าปลอดภัยแล้วก็ กองทหารเราก็เดินทางไปแล้วนะฮะขึ้นเรือไป นะฮะอยู่ไหนนี่ครับผม จะขึ้นไปที่มะนิลานะฮะ มะนิลานะฮะของฟิลิปปินส์นะครับผม